ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับพามาเบิ่งงัวนะครับ อยู่โพนสว่างนะครับ ลูก ซี วาย นะครับ อายุเท่าไหร่ตา
สองปีปลาย
สองปีกว่านะครับ เนี่ยผสม VL Rojo นะครับหกทับหนึ่งสองสองของวิไลฟาร์มไปแล้วนะครับผ่านรอบเรียบร้อยนะครับ เพิ่นเปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ ลูก CY096 นะครับ อายุ สอง ปีกว่านะครับ ผสม VL Roger หก Rojo ทับหกทับหนึ่งสองสองของวิไลฟาร์มนะครับผ่านรอบเรียบร้อยนะครับ มีใบผสมมีหลอดเรียบร้อยนะครับ ใบผสมหลอด ซี วาย ยังบ่ตา หรือฮีละ
นี่ยังไงเนาะ
อืมครับ
อันเฮาตะกึม
อืม
ตะกึมจะเบิ่งนะเอาไปเฮาตะกึมแล้วไม่ได้เก็บคืนมา
นี่
บ่คือวายนะ
บอกครับลูก ซี วาย นะครับ CY096 สองปีกว่านะครับ ผสม VL Rojo Whisky นะครับหกทับหนึ่งสองสองนะครับ ของวิไลฟาร์มนะครับ ผ่านรอบเรียบร้อยนะครับ ถ้าผู้ใดนะครับ สนใจต่อรองราคาหรือสิมาเบิ่งตัวจริงนะครับเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรเพิ่นไว้นะครับ ในช่วงท้ายๆคลิปนะครับ งัวอยู่โพนสว่างนะครับ ตำบลกุสิมภูมิไม้นะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คุ้นครับงัวบ่ดื้อนะครับ ผู้ใดสนใจก็ เดี๋ยวโทรสอบถามเจ้าของเพิ่นได้เลยนะครับ ต่อรองต่อรองราคากันได้เลยนะครับ